ถ้าชอบก็ออกมาซิ่งบ่ต้องแอบบ่ต้องแอบถ้าแซ่บก็ออกมาเซอ
แน่ใจเหรอคะว่าข้อมูลที่ได้มาเป็นความจริงอะ โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ นี่ฉันให้นักข่าวเช็คประวัตินางเด็กนั่นแล้วนะ ที่แท้ ก็เป็นแค่เด็กต่างจังหวัดจนๆ
นี่มุกเธออยู่เฉยไม่ได้แล้วนะเธอต้องเป่าประกาศให้โลกทั้งใบรู้เลยว่านางซินเดอเรลล่าข้ามคืนคนนั้นน่ะมันก็ไม่ได้เป็นเจ้าหญิงมาจากไหน
ถึงเธอไม่บอกฉันก็คิดไว้อยู่แล้วล่ะ ฉันอยากรู้นะ ถ้าทุกคนรู้ว่านางเด็กนั่นเป็นแค่นางเด็กบ้านนอก คุณศาสตร์จะยังเชิดชูมันเป็นแฟนอีกไหม
ไม่มีทางอะ เท่าที่ฉันรู้จักนะคนอย่างคุณศาสตร์เขาห่วงหน้าห่วงตาตัวเองจะตายไป เชื่อได้เลยนะว่าเขาจะต้องรีบใส่หัวนางเด็กนั่นไปให้พ้นทางเธอแน่นอน
สักวัน ฉันจะทำให้ศาสตร์อ้อนวอนขอร้องฉันกลับมาให้ได้
เธอคงไม่ต้องรอให้ถึงวันนั้นแล้วมั้งฉันว่า สวัสดีค่ะคุณศาสตร์ เดี๋ยวรัฐขอตัวไปทำธุระก่อนนะคะ บาย
นึกยังไงถึงมาหามุกได้คะเนี่ย เพลงพินไม่โกรธแย่เหรอคะ
ถ้ารู้ก็คงโกรธนะครับ แต่ถ้ารู้ว่าผมมาที่นี่ทำไม เธอคงดีใจ
แล้วทำไมล่ะคะ
ผมอยากได้แหวนที่สวยที่สุดในร้านของคุณมุก เอาไปให้เพลงพินนะครับ
นี่มันไม่หยามไปหน่อยเหรอคะคุณศาสตร์ นี่คุณจงใจที่ทำร้ายมุกอ่ะ คุณทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรฮะ คุณต้องการอะไรอะศาสตร์
ก็เปล่านี่ครับ ผมก็แค่เห็นว่าไม่มีเพชรที่ไหนสวยเท่ากับที่นี่ ก็เท่านั้น
แต่ของที่ดีที่สุด เหมาะสมกับคนที่คู่ควรที่สุด ซึ่งมุกคิดว่าเพลงไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้น
ขอโทษนะครับ ถ้าการพิสูจน์ความจริงใจที่คุณมีให้กับผม มันจะทำให้คุณเจ็บปวด แต่เรื่องของคุณกับผมมันกำลังจะจบในไม่ช้านี้แหละครับ
อ่ะ ความรักครั้งใหม่ของพี่กับเพลงพิณ พี่ตั้งใจจะให้ทุกคนบนโลกรู้เลยเหรอ
คงงั้นมั้ง
แล้วคุณมุกเขาว่ายังไงอะอยู่ๆก็ควงไปเปิดตัวกันซะอย่างนั้น ระวังเถอะพี่ราดน้ำมันบนกองเพลิงอะเดี๋ยวจะดับมันไม่ได้
ปราด แกลาออกจากรองประธานมาเป็นที่ปรึกษาด้านความรักให้ฉันเลยไหมฮะ
เออก็ดีเหมือนกันนะพี่ แล้วผมจะไปกรอกใบสมัครได้ที่ไหนครับ
ไอ้บ้า แกว่าฉันทำรุนแรงกับคุณมุกเกินไปหรือเปล่าวะ
แรง แต่ยังไงคุณมุกก็คงไม่สะดุ้งสะเทือนหรอก เธอคงไม่ยอมปล่อยให้พี่สุขสมเพลงพิณ
ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นดิ แต่ไหนๆพี่ก็มีรักครั้งใหม่แล้ว ยังไงก็อย่าแพ้มันอยากมุกดารัตกันแล้วกัน
นึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไปนะ
อ้าว ผมก็รีบไปกรอกใบสมัครเป็นที่ปรึกษาด้านความรักให้พี่ไง
ท่านประธานค่ะท่านประธานค่ะท่านประธาน หล่อ จัง
มีอะไร
คืออย่างนี้ค่ะคือแย่แล้วค่ะมีกองทัพนักข่าวค่ะมารอสัมภาษณ์อยู่ข้างล่างเต็มไปหมดเลยค่ะทำไงดีคะ
เรื่องอะไรอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมลงเอง
คือ คุณศาสตร์คะ คือนักข่าวเขาไม่ได้มาสัมภาษณ์คุณศาสตร์นะคะ แต่ว่า คือ มาขอสัมภาษณ์เพลงพิณนะคะ
เพลงพิณ
คุณมุกครับ ผมเตรียมพับพวกไว้พร้อมแล้วนะครับ คุณมุกจะให้ผมเจาะลึกประวัติเพลงพิณแค่ไหนครับ อ๋อ โอเคครับ ผมจะเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดแล้วก็จะแฉข่าวไปให้ทั่วเลยครับ อ๋อคุณมุกครับ และอย่าลืมค่าเหนื่อยงามๆของผมนะครับ ขอบคุณครับ
ท่านได้ยินเหมือนที่ผมได้ยินใช่ไหมครับท่าน
ชัดเจนถึงเราจะแก่แต่หูเราไม่หนวก
ร้ายจริงๆนะมุกดารัตน์ กะจะให้หนูเพลงเนี่ยอับอายทั้งวงสังคมอับอายจนอธิบายใครไม่ถูกแม่อย่างนี้ต้องรีบไปขัดขวางแล้วล่ะครับท่านไปกันครับ
เดี๋ยวมันเป็นปัญหาของพวกมนุษย์เราไม่ยุ่งด้วยหรอก
โถท่านครับท่านนักข่าวเนี่ยสาวไส้จนรู้ว่าสองคนเนี่ยไม่ได้เป็นแฟนกันจริงๆคราวนี้เนี่ยมีหวังตายกับตายเลยนะครับท่าน
ใช่ ก็จะตายยังไง
นั่นมันก็จริงนะครับ มันไม่ใช่ครับผมหมายถึงว่าถ้าความมันแตกเนี่ยหนูเพลงก็จะโบยบินไปจากชีวิตเจ้าศาสตร์อันนี้ผมยอมไม่ได้นะครับท่านเพราะว่านั่นเนี่ยคือหลานสะใภ้ในฝันของผมเลยครับ
เป็นหลานสะใภ้ในฝันของเจ้าครับแต่ไม่ใช่หลานสะใภ้ในฝันของเราไม่เอาหรอกเราไม่ยุ่งเลยหรอกกลับศาลดีกว่า
เอาสิครับ ถ้าท่านไม่ช่วยผมผมจะไปเข้าฝันเจ้าศาสตร์บอกว่าที่ตั้งศาลเนี่ยฮวงจุ้ยไม่ดีให้เอาศาลไปทิ้งที่อื่นเลย
แล้วพระภูมิยังอยู่หรือเปล่า
เอาไปทิ้งด้วยกันนี่แหละครับ
อย่ามาขู่นะเจ้าไม่กล้าหรอก
ก็ลองดูสิครับ ผมเนี่ยพูดจริงทำจริงนะครับ ตกลงว่าท่านจะช่วยผมหรือไม่ช่วย
ไม่ได้นะครับไม่ได้ครับจะไปไหนครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับห้ามเข้ามานะครับห้ามเข้านะครับห้ามเข้าครับห้ามเข้านะครับขอนะครับขอเลยขอเลยครับ
ครับเข้าไม่ได้ครับ
ยังไงเข้าไม่ได้นะครับผมขอร้องเลยครับถ้าพวกคุณเข้ามาอีกนะแม้แต่ก้าวเดียวนะครับเห็นพวกคุณมากันเยอะเหลือเกินมาดูน่าสงสัยครับถ้าเข้ามาอีกก้าวเดียวผมฟ้องศาลนะฮะในฐานะลูกหลานประชาธิปไตย
แต่ว่าปกติเนี่ยผมก็มาทำข่าวของคุณศาสตร์เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ
ใช่ไงแต่วันนี้ผมอยู่บุญน้อยอยู่เข้าไม่ได้ไง เห็นไหมเนี่ยใครเนี่ยเห็นไหมอะไรเห็นยศไหมเนี่ย
เอาไงดีอะ
ขอร้อง
ไงดีวะ
เข้าไม่ได้ครับเข้าไม่ได้ครับ
เอางี้ไหมครับพี่
อะไร
ถ้าพวกเราเข้าไปได้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปพี่ไปลงหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งเลย
เอาไหมคะพวกเราทำได้นะ
อีหลีบอก
อีหลีเอ้ย จริงๆครับ
จริงๆนะ
จริงครับ
ถ้าผมดังผมจะไม่ลืมเลย
เอาจับลูกจับถ่ายเลยพวกเราถ่าย
เรียงตามความหล่อนะคะเรียงตามความหล่อ ค่ะพี่ โอเคโอเคเอานะเอานะ โอเคนะโอเคนะ
เอาแบบให้เป็นซุปตาเลยนะ
โอเคครับโอเค
ได้พี่โอเคนะโอเคนะโอเคไหมโอเคไหมเอานะเอานะ
ดีครับดีครับ ยิ้มหน่อยครับยิ้มหวานๆ
นั่นคุณเพลงพินนี่
มากเลยครับเฮ้ย
ไปสัมภาษณ์คุณเพลงกันเร็ว
เร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเราไปถ่ายซุปตาก่อน
เฮ้ย นี่ พี่ทำอะไรกันเหรอคะ
คุณเพลงครับคุณเพลงกับคุณศาสตร์เนี่ยกำลังเป็นที่สนใจในกระแสสังคมครับพวกเราเนี่ยจะมาทำสกู๊ปข่าวคุณเพลงคนรักของคุณศาสตร์วันวิจักรครับ
ไม่อะค่ะเพลงไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ค่ะ
โทษนะครับคุณเพลงครับ คุณเพลงนี่มาจากต่างจังหวัดใช่ไหมครับครอบครัวคุณเพลงทำธุรกิจอะไรเหรอครับ
คุณเพลงรู้จักกับคุณศาสตร์เมื่อไหร่แล้วคบกันเมื่อไหร่อะคะ
ความสัมพันธ์ของคุณมุกดารัตน์กับคุณศาสตร์ต้องหยุดลงก็เพราะว่าคุณเพลงเป็นมือที่สามจริงหรือเปล่าครับ
ใช่คุณเพลงหรือเปล่าคะ
ครับยังไงครับ
เพลงไม่สะดวกอะค่ะไม่สะดวกจริงๆนะคะ
ขอโทษครับไม่สะดวกหรือว่าไม่กล้าพูดความจริงครับ
ทำไมไม่ตอบคำถามอะคะคุณเพลง
ตอบหน่อยสิครับยังไงครับ
ตกลงเรื่องราวมันเป็นยังไงอะคะ
ดังๆ
โอ๊ยเพลงกับคุณสายเป็นแฟนกันค่ะ
ดิบดิบดินดิน